สวัสดีค่ะ อุ๋มนะคะจาก Home Sweet Home บ้านนี้มีรักค่ะ วันนี้นะคะ อุ๋มพามาชมบ้านสวยนะคะ หลังริมนะคะ ที่หมู่บ้านเศรษฐสิริ พหล วัชรพลนะคะ เป็นบ้านสวยแล้วก็มีการต่อเติมเพิ่มเติมด้วยนะคะ เป็นโครงการที่มีส่วนกลางที่ใหญ่มากๆนะคะ รวมถึงสนามเด็กเล่นที่ใหญ่ด้วยนะคะ บ้านนี้นะคะอยู่บนพื้นที่ 76.4 ตารางวานะคะ เป็นหลังริมนะคะ มีพื้นที่ใช้สอย 186 ตารางเมตรเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นประตูรั้วอัตโนมัตินะคะ สามารถมีรีโมทเปิดปิดได้อัตโนมัติเลยค่ะ รวมถึงนะคะ มีที่จอดรถ 2 คันนะคะ บริเวณนี้ได้เลย แล้วก็เราจะเห็นว่ามีที่เก็บของ 2 จุดเลยนะคะ ด้านนี้นะคะและด้วยความที่เป็นบ้านหลังริมนะคะ และพื้นที่ถึง 76.4 นะคะ หลังนี้จะมีพื้นที่ด้านข้างเหลือเยอะมากนะคะ จนเจ้าของเนี่ยสร้างเป็นเรือนรับรองย่อมๆได้อีกหนึ่งหลังเลยนะคะ มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ เดี๋ยวอุ๋มจะพาไปดูที่หลังนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ อุ๋มพาเข้าไปดูในบ้านกันก่อนค่ะ ภายในบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็น digital door lock นะคะ เราเข้ามาจากทางประตูโรงรถนะคะ เข้ามาในบ้านปุ๊บ เราก็จะเจอมุม pantry นะคะของมุมนี้ แล้วก็ ด้านนี้นะคะจะเป็น ห้องนั่งเล่นนะคะ เจ้าของตกแต่งไว้สวยงามเลยค่ะ บริเวณนี้จะเป็น living room นะคะ มีโซฟาติดตั้งทีวี แล้วก็ตกแต่งไฟ ติดตั้งแอร์ ติดผ้าม่านให้เรียบร้อยเลยค่ะ ถ้าเกิดเราเข้าจากด้านหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น foyer ย่อมๆแล้วนะคะ ที่เอาไว้เก็บรองเท้าตู้รองเท้าซ้ายขวาได้เลยนะคะ ถัดมาจากมุม pantry ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะมี4ห้องนอน 1ในห้องนอนนั้นอยู่ชั้นล่างนี่เลยค่ะ เหมาะกับยุคปัจจุบันมากๆเลยนะคะสำหรับผู้สูงอายุอยู่อาศัยหรือทำเป็นห้องเลี้ยงเด็กหรือทำเป็นห้องทำงาน เป็นห้องนอนที่มีส่วนออกมาตรงนี้นะคะ แล้วก็มีระเบียงส่วนตัวออกไปตรงส่วนข้างบ้านได้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวอุ๋มพาไปดูห้องครัวกันนะคะของที่นี่ค่ะ ห้องครัวนะคะ จะเป็นห้องครัวมีทั้งครัวในแล้วก็ครัวด้านนอกนะคะ เจ้าของทำครัวหนักไว้ด้านนอกนะคะ ข้างในนี้ก็ทำเป็นมุมจัดเตรียมอาหารเบาได้นะคะ เดี๋ยวมาดู ส่วนเชื่อมต่อขยายกันค่ะ เป็นห้องครัวที่ทำพื้นที่ขยายออกมาใหญ่มากเลยนะคะ ก็ทำครัวได้สบายมากเลยค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ทำเป็นระบบเตาแก๊สนะคะ แล้วก็เครื่องดูดควันเรียบร้อยนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นทางออกไปลานซักล้างเลยค่ะ พอออกมาจากห้องครัวนะคะ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะคะ ของชั้นล่างนะคะ มีแยกโซนอาบน้ำได้ด้วยนะคะ มีมุม shower ได้ด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวอุ๋มพาขึ้นไปดูชั้น2กันนะคะ ว่า3ห้องนอนจะเป็นยังไงบ้างค่ะ อันนี้ลูกรัก ตรงนี้นะคะ ทางเจ้าของก็ทำผ้าม่านไว้น่ารักมากเลยนะคะ มีทั้งม่านโปร่งและม่านทึบแสงนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงชั้น2กันแล้วค่ะ เดี๋ยวพาดูห้องเล็กก่อนนะคะ ห้องนี้ทางเจ้าของทำไว้เป็น ห้องเก็บเสื้อผ้านะคะเพราะเสื้อผ้าเยอะมากก็ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าเป็นห้องแต่งตัวทั้งหมดนะคะ มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องนอนที่2นะคะ เป็นไซส์ขนาดกลางนะคะ ก็คือห้องยังเปิดโล่งอยู่นะคะ ก็ทำเป็นห้องนอนได้นะคะ มีหน้าต่างรอบด้านเลยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ มาแล้วค่ะ ห้องนี้นะคะ เป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ มีขนาดใหญ่มากนะคะ ก็เป็นครึ่งหน้าของบ้านเลยนะคะ ที่เป็น Master Bedroom นะคะ มีเตียงนอน King Size ได้เลยนะคะ ติดตั้ง Built-in ไว้เรียบร้อย มีทีวีด้วยนะคะ แล้วก็มุมนี้เจ้าของก็เพิ่มเป็น Walk-in Closet ไว้นะคะ สามารถทำ walk-in closet ได้ แบบนี้เลยค่ะ และห้อง master นี้นะคะ มีระเบียงสามารถออกไปชมวิวด้านนอกได้เลยค่ะ เดี๋ยวอุ๋มพาไปชมด้านข้างบ้านกันนะคะ ที่บอกว่าสร้างเรือนรับรองไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ ทางเจ้าของทำพื้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเดินได้สะดวกเลยค่ะ ก็ไม่ได้เป็นปูสนามหญ้านะคะ ก็ใช้วิธีนี้แทนเพื่อสะดวกในการใช้งาน แล้วก็ไม่ต้องดูแลรักษาเยอะนะคะ ด้านหลังอุ๋มนี่เลยค่ะ เป็นเรือนรับรองที่สร้างพิเศษไว้นะคะ มี2ชั้นนะคะ ชั้นล่างกั้นเป็น1ห้องนะคะ แล้วก็ตรงนี้อีก1ห้องนะคะ ถ้าจะขึ้นชั้นบนสามารถขึ้นด้านข้างตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นบริเวณด้านข้างของบ้านนะคะ ที่ยังเหลือพื้นที่ใช้สอยสามารถนำโต๊ะนั่งเล่นมานั่งมุมนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่ว่าออกมาจากระเบียงห้องนอนชั้น1นะคะ ก็สามารถมาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ตรงด้านข้างนี้นะคะ เจ้าของก็ทำสวนประดับเป็นพื้นที่สีเขียวไว้ด้านข้างนะคะ แล้วก็สามารถเดินไปด้านหลังที่เป็นครัวนอกได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการชมบ้านในวันนี้นะคะ อุ่มแนะนำเลยค่ะ ถ้าใครมองหาบ้านแถววัชรพลอยู่นะคะ ตรงนี้สะดวกสบายใกล้ทางด่วนมากๆเลยค่ะ หากใครสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาที่ LINE แอดของเรา Home Sweet Home ได้เลยค่ะ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ